หอมแก้มไปหนึ่งที
ไม่ตอบไม่ตอบเลยนะ
ไม่เคยได้รู้จักเลย
เฮ้ยแต่แก้มผมนุ่มนะ
ขาย
คนในใจชื่ออะไรดีกว่า คนในใจชื่ออะไร
เออ
เนี่ยใช่เลย
อ่า
คนนี้แหละแบบอีกหน่อยคือแบบคนในใจของเอิงอ่ะชื่ออะไร
อ่าฮะ
เอาชื่อนามสกุลเลย
ชื่อนามสกุล
เลือกท
แล้ววันหนึ่งเธอก็เข้ามา
คนในใจ
ไม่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 
คนในใจไปว่าเอานะ
ำเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ว่าผมรู้เขาอยู่แถวนี้แหละคนที่ว่าผมรู้เขาอยู่แถวนี้แหละ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปีนปิดเหรอ ปิดทำไม
ไอ้ไปมึงแลบลิ้นทำไม
บ้า
เอาดิโห
เฮ้ย
โมงเนี่ยฮะ
อุ้ย
โมงเนี่ยฮะ
อุ้ย
ผมบอกเลยสตรีเป็นฝ่ายเข้า ผมพูดแค่นี้แหละ
แล้วจริงๆพวกเราไม่ได้บังคับ
ยัง ยังไม่โดนเลย
ไอ้นี่ถูกใจไอ้นี่ เอาทุกคนก็รู้อะแค่นั้นแหละเออจบจบไป
ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว
เออดึงเชงสเต็งโบ สเต็งโบ
ดูเช็คสเต็งโบ
มีมีตัวไออยู่ในชื่อ
แพทริกก็มี
อ๋อไอยดาไอยดา ไอยดา
ไป
แพทริกก็มี
ปี
ปี
เบียไอพี
ฟอสซี่อ๋อ
แพทริกก็มีไอ
ครีมไลท์ครีมไลท์ก็มี
อ๋อ
ตัวไอ
คิมไล
ยู
ยูฮี
เกียวฮะ
ทันพีฮะ
ยูฮิ
แล้วไปโสดไหมครับ
เฮ้ยตอบดีกว่า
คำถามที่ผมรู้
เป็นไร
อะไร
เป็นไร
คุณหลบกล้องทำไม
มีคนคุยแล้ว
อุ้ย
เออมีคนคุยแล้ว
ก็เท่ากับอะไรไม่โสด
เออถ้าคนไม่โสด
โอเค
เออ
ก็ประมาณว่าสถานะโสดแต่หัวใจไม่ว่างเลยนะครับ
เอ้ย แกเป็นไร